ร้องต่อกันเลยไหมฮะ เหนื่อยไหมล่ะฮะไม่เหนื่อยครับโอ้นี่เหงื่อออกมากเลยนะครับ ร้อนใช่ไหมตรงนี้ อ๋อยืนตรงนี้ร้อนไปยืนในใจผมไหมฮะจะได้เย็นๆขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ไม่คิดว่าจะเล่นมุก Google มาก่อนเลยนะครับ โอเคครับถ้างั้นเราไปต่อกันเลยนะครับทุกคนยังไหวกันอยู่ไหมฮะ วันนี้นะครับเราเจอกันได้เลยนะครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับ Next Knock Door วันนี้นะครับที่เรามาเจอกันนะครับขอบคุณ Next Company ด้วยนะครับผู้นำสู่วิทยุณจุดขายนะครับอาจจะงงใช่ไหมฮะณจุดขายคืออะไรนะครับตามห้างสรรพสินค้านะครับตามร้านสะดวกซื้อที่เราเข้าไปแล้วเราได้ยินคลื่นวิทยุนะครับเหล่านั้นคือของ Next หมดเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเขาเปิดเพลงผมด้วยนะครับนี่ก็ต้องพูดหน่อยนะครับโอเคงั้นผมจะร้องซิงเกิลก่อนล่าสุดของผมบ้างนะครับเพลงนี้ผมได้มีโอกาสร่วมเขียนด้วยนะครับก็ หวังว่าน่าจะยังจำกันได้นะครับถ้าจำได้ร้องไปด้วยกันเพลงชื่อเพลงว่าฝืนตัวเองไม่เป็นนะครับ มอบให้กับทุกคนวันนี้นะฮะ ถือว่าเป็นออฟฟิศที่คนร้องเพลงแน่นมากนะครับ ว่างๆเราไปร้องคาราโอเกะด้วยกันบ้างนะฮะเอามาทุกคน
ขอให้เธอรับฟังได้ไหม หากว่าทิ้งไว้นานไป มันก็ไม่ดีกว่านี้ เธออยู่ห่างฉันเลยได้ไหม ปล่อยให้ฉันนั้นเป็นไป หยุดรักเธอ ไม่ได้แล้วทุกคนเข้าใจทุกอย่างที่เธอบอกนะเข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจ ฉันเมื่อเขาว่าแต่จะให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ เธอไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคน หากว่าเธอรักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า ไม่อยากซ่อนใจ แล้ว เจ็บยังไงก็ต้องเสี่ยง ดีกว่าทน เก็บเอาไว้ เข้าใจทุก เข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจเสมอแต่จะให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อยหากว่าเธอรักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า รู้ฉันเป็นแค่คนไกล ไม่ใกล้ใจเธอเลย ฉันรู้ตัวดีที่ฉันบอกรักเธอก็ว่าเหมือนเฉยบอกเธอว่ารักก็ต้องเจ็บ เก็บไว้ยังไงก็ยิ่งเจ็บมองแล้วไม่เห็นจะมีทางไหน โอ้ แต่ที่ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ เธอไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหากว่าเธอรักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อยได้ไหม เวลาเธอรักใคร จะห้ามใจ ได้ไหมเธอ
ขอความกรุณาดูมือทุกคนโบกไปพร้อมกันหน่อยได้ไหม
เธอจะรักไม่รักนั้นก็
สวยมาก
จะเก็บไว้ในใจมันก็ไม่อยู่ อย่างเดียวที่รู้คือทนต่อไปไม่ไหว No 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 เธอจะรักไม่รักมันก็ไม่รู้จะเก็บไว้ในใจมันก็ไม่อยู่ เลยต้องถามเธอดูให้รู้ใจ Oh yeah
มีโบกมือจากด้านบนตรงนู้นด้วยนะครับ
อย่างเดียวที่รู้คือทนต่อไปไม่ไหว No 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 oh yeah เลยต้องถามเธอดูให้รู้ใจ
ขอบคุณทุกคนมากครับ โอ้ยเยี่ยมมากเลยตรงเนี้ย อะไรนะฮะ อ่ะครับรบกวนเดี๋ยวเอาไลน์ผมไปแล้วไปคุยกันข้างหลังดีกว่านะครับ